มาค่ะมาค่ะ เมนูนี้ขึ้นโต๊ะทีไรหมดเป็นอันดับแรกๆแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ กานจะชวนมาทำ3ชั้นทอดเค็มค่ะ ผิวด้านนอกมีความกรอบๆกัดเข้าไปข้างในแล้วคือมีความฉ่ำๆชุ่มๆนะคะ วันนี้ค่ะกานจะใช้เป็นหมู3ชั้น ถ้าอยากจะให้ทอดสะดวกสบายแบบไม่ต้องลุ้นระทึกมากนะ กานจะเลาะเอาหนังออก การหั่นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นการหั่นแบบชิ้นใหญ่ๆโตๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพอเวลามันทอดออกมาแล้วอ่ะมันจะหดเหลือชิ้นกำลังกินเลย1กิโลกรัมค่ะ ลักษณะการหั่นนะนี่เลย ชิ้นจะหนาๆหน่อยใหญ่ๆหน่อยนะคะ เมนูที่แบบว่าวัตถุดิบน้อยมากเลยสำคัญเลยถ้าอยากจะให้อร่อยอยู่ที่วิธีและขั้นตอนการทำนะคะ ทุกขั้นตอนคือสำคัญมากเลยนี่เลยค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำไปพร้อมๆกับการในคลิปเลยค่ะค่ะ ทีนี้กระทะค่ะตั้งเตาเนาะค่ะ ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ กานก็จะใส่หมู3ชั้นค่ะลงไปเลย ยังไม่ได้เปิดไฟนะ แต่การเปิดไฟให้กระทะมันแห้ง แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ กานก็จะใช้น้ำมันค่ะ ใส่ลงไป น้ำมันที่การใช้วันนี้การจะใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ แต่จริงๆแล้วใช้น้ำมันอะไรทอดก็ได้นะ ใส่น้ำมันค่ะ ให้พอท่วมเลย เสร็จแล้วหมู1กิโลกรัม การใช้น้ำปลาหยดทองนะคะ วันนี้ค่ะ1ช้อน ใส่ลงไปเลยแบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเปิดไฟ ใช้ไฟแรงสุดเลยค่ะ แล้วก็ วิธีการทำของเขาก็คือคนตลอดค่ะ คน ขยับบ่อยๆ คนตลอด คนเรื่อยๆเลย คนเพื่อที่จะให้ตัวน้ำปลาค่ะ มันซึมเข้าไปในหมู การจะคนตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อนเลยนะ เนี่ยน้ำมันเริ่มร้อน กลิ่นน้ำปลานี่จะลอยแบบฟุ้งเลยนะ กลิ่นแบบหอมมาก ใช้น้ำปลาแบบยี่ห้อดีๆหน่อยเนาะ แต่จริงๆกันว่าถ้าตามความรู้สึกกันนะ ใช้น้ำปลาอะไรก็ได้ <laughs> แต่ถ้าเกิดเราใช้น้ำปลาอย่าง หยดทองเมกะเชฟอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยเค็มมากไง ขยับไปเรื่อยๆ แรกๆระยะแรกอะน้ำมันอะมันจะขุ่นๆแบบเนี้ย แล้วก็หมูอะค่ะ จะเป็นสีขาวๆแบบเนี้ย เราจะทอดไปจนแบบว่าน้ำมันใสขึ้น แล้วก็หมูอะค่ะ มีสีเหลืองทอง ขยับบ่อยๆค่ะ คนเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ผิวด้านนอกนะ มีความกรอบแห้ง แล้วข้างในอะค่ะ มันมีความฉ่ำชุ่ม แล้วก็มีรสชาติ คนตลอดค่ะ คนจนกว่าเขาได้ที่เลย ขยับไปเรื่อยๆ คือเมนูนี้เป็นเมนูง่ายๆ วัตถุดิบน้อยๆ แต่ถ้าอยากได้ความอร่อยอะคือต้องเอาใจใส่ 3ชั้นเราเลือกพยายามที่มันเป็นเนื้อท้องเนาะ พื้นท้อง หรือไม่ก็เลือกตรงส่วนที่แบบว่าให้มันติดมัน แต่ว่าอย่าให้มันเยอะเกิน แนะนำ ไม่ต้องกินบ่อยนะ <laughs> กินแล้วออกไปเดินด้วย ใช้ไฟแรงค่ะ ขยับไปเรื่อยๆนะ กลิ่นน้ำปลาหอมตลอดเลยนะ เนี่ย น้ำมันการเริ่มใส่ขึ้นใส่ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ น้ำมันที่ว่าเหลือจากการทอดนะคะ เราสามารถเอาไปทอดปลาเค็มได้อีกสักประมาณรอบ2รอบได้อยู่นะ น้ำมันไม่ได้เสียนะคะ สามารถใช้ต่อได้จ้า การที่เราขยับบ่อยๆอ่ะ นอกจากรสชาติความเค็มอะค่ะ มันซึมเข้าไปในชิ้นหมูแล้ว มันก็เหมือนกับเป็นการนวดหมูอะเนาะ แล้วยังจะทำให้สีอะค่ะ สีสันสม่ำเสมอทั่วทั้งชิ้น น้ำมันเริ่มใสขอบกระทะเป็นธรรมดาค่ะ ที่ขอบกระทะนะคะ จะมีความไม่ไหม้ ไม่เป็นไรค่ะ คนค่ะ คนต่อไป เป้าหมายเราคือการคน ของอร่อยต้องใจเย็นๆ สีนะคะ สีสันมาแล้ว ถือว่าสุกแล้วนะคะ แต่ทีนี้การจะให้แห้งอีกสักนิดนึง เนี่ยค่ะ พอถึงสีขนาดนี้นะ สามารถเอาขึ้นได้แล้วนะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วค่ะ ความแห้ง แต่ก็อย่าให้แห้งแก๊กจนเกินไปนะ จากนุ่มๆมันจะกลายเป็นแข็งเอา โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ ยังจะมีความแบบฉ่ำๆด้านในอยู่ ไม่ได้แห้งจนเกินไปนะ โอ้ ชิ้นกำลังน่ากินเลย ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นเลยจ้า นี่ค่ะ เราก็จะตักขึ้น นี่ หมูสามชั้นทอดเค็มค่ะ มีความกรอบข้างนอกนะ เดี๋ยวเราตั้งผึ่งให้เย็นอะมันจะเห็นความชัดเจนเลย มีความแห้ง มีความกรอบผิวด้านนอก พอกัดลงไปแล้วด้านในอะยังจะมีความฉ่ำ แล้วก็มีความเค็มๆ หอมๆ ของน้ำปลา อร่อยลงตัวเลย ข้าวสวยร้อนๆ แกงส้ม แล้วก็พวกโอ้ยได้หมดเลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ก็เข้ากันใช่ย่อยเลยนะคะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า